อืมเอาแบบง่ายๆเลย นี่จังมือจะไปแวะกินต้มไก่น้ำเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์คำแสนราชซาว เนี่ยมาฟังเสียงพิณฟ้อนในเสียงพิณบัด ต้มไก่ใส่กลางซ่าขึ้นนี่แซ่บเนาะสดโกโก้ว้าย ญาติ อัน ญาติซ่อนออกนี่จะหยอกจะหยอกพุ่นแหล้ว นี่เห็นบ่ มือพิณโยในมือพิณโยโย โยอือ
ก้อนขี้ไถหลาย
ฮะ
ก้อนขี้ไถหลายโพด
โอ้ก่อนขี้ไถหลายก็ได้โยบ่ได้บ่ อาจารย์คำแสนราช อ้ออาจารย์คำแสนราชเฮานี่มีอันมีไม้ผูกสีฟ้าตัวนี้เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดอาจารย์ สุดยอด คนจะก้าวหน้า คนจะก้าวหน้าไปหน้า สวัสดีคุณ สมชายนินแดงแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ อยากอยู่โรงพยาบาลปานเป็นหมอมาที่ สอนเสียงพิณได้ยินชัดเจนว่าอาจารย์ เสียงพิณนี่ก็จะออกมา นี่ละออกมาตู้ เอิ้นตู้มอนิเตอร์กีตาร์มอนิเตอร์พิณตัวนี้ล่ะ เสียงมันก็ออก หลุดลำโพง คีย์บอร์ด วี เจ็ด บ่ได้บ่ได้ต่อออกตู้ สิดังโพดยานเขาเจ้ายานเขาเจ้าขับรถกายทางมายานเขาเจ้าแว แดดล่มล่มตกต้นดอกจานเขายังงามอยู่เด้นี่ ยาวอาจารย์ยาวเจ้าอาจารย์เจ้า ใส่เขาจักบวกนี่เนาะ บรรยากาศมันแห่กันหลอนจังหน่อยไม่แห่กันหลอนได้จังหน่อยนี่ เริ่มแห่กันหลอนหลายบ้านเลยเด้ ชัดเจนอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ฟ้าวมันสิค่ำ
เจ้าเขาอาจารย์เจ้าเขาไม่สิข้ามทาง บ้านหมอลำปริญญาบุญพเวทปีนี้อยู่ประมาณ วันที่ สี่ที่ห้าเมษายนนี่แหละคือ เพิ่นจะเอาวันเสาร์แรกของเดือนเมษา เสาร์แรกของเดือนเมษา ปีนี้เสี่ยอ้วนเงินสดเพิ่นจัดการหมอลำ ได้หมอลำมาสืบสองสนองงานคณะใหญ่เติบ อยากให้พี่น้องได้ม่วนเพิ่นว่า โยมือพินโยเจ้ามือพินเจ้า โอ้ ขอบคุณสวัสดีพี่น้องผู้แวะเวียนเข้ามาทักทาย เป็นกำลังใจ สู้ไปน้ำกันครับพี่น้องลุยไปน้ำกัน ครีเอเตอร์ ได้หน่อยได้หลายก็ลุยกันไป รอบเดือนนี้ผู้ขาก็เบิดไปแล้วได้อยู่สิบหกเหรียญ แต่ละเดือนได้บ่ซ้ำกัน เดือนนี้ ได้หน่อยก็มูได้สิบหกเหรียญ กำลังขยับขึ้น กำลังเริ่มดีขึ้น ค่อยๆศึกษาไปค่อยเฮ็ดไปครับพี่น้องผม ใส่เวลาว่าง ที่เขามีให้เป็นประโยชน์ งานประจำเขาก็เฮ็ดไป ดอกต้นจันทร์ บรรยากาศ ตะเวนคำค่อยก็ยังงามสีสดใสอยู่ หลายต้นเลยครับพี่น้องอยู่หมองนี้ ผมแนมเบิ่งนับเบิ่งอยู่นี่ประมาณเกือบเศร้าต้นแนมเห็น มันแนมเห็นชัดเจนครับเห็นไกล นับไกล เนี่ยจะมาพูดไทยมาแล้วบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา โอ้ยสุดยอดเลยศิลปินเฮา ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องนี่ติดถนนสองสี่เลยนี่ จากอำเภอเดชออกมาประมาณห้ากิโล จากอำเภอเดชออกมา เส้นสองสี่ไปโคราช ประมาณห้ากิโล ผมม่วงอย่างดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องผู้แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ตาเวียนคำคอยแดดลมลมตก ผู้กำลังหาแนวกินแรงได้กันละไปน้อ พี่น้องทั้งทงคำเหนือได้แนวหยังนอกินแรงน้อ พี่น้องทั้งหัวเรือทั้งทงคำเหนือทั้งหนองย่าง พี่น้องทั้งหนองเตา ตอนนี้ยังอยู่อำเภอเดชอยู่ครับ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ถนนหมายเลขสองสี่ อยู่ที่ต้นดอกจานอันสวยงาม พร้อมทั้ง อาจารย์ทีพินหวาน มือพิน เล่นพินก็ได้ คีย์บอร์ดก็เล่นได้ นี่สุดยอดครับ หางเครื่องดิเล่นได้บ่ หางเครื่อง เล่นบ่ได้ เล่นหางเครื่องบ่ได้ดอกมันสิขาด เอาไว้ให้ปริญญาเล่นผู้เดียวหางเครื่อง เพราะว่าปริญญาโสด กับอาจารย์คำแสนราช อาจารย์คำแสนราชนี่บ่โสดเล่นบ่ได้ดอก หรืออาจจะได้ถ้าอยากจะเล่น <laughs> แต่ว่าก็ต้อง พยายามเล่นให้มันเป็น ห้ามพลาดเด็ดขาด <laughs> ถ้าพลาดถ้าพลาดก็หมายถึงชีวิตทันทีเลย อโยเมื่อพินโย โอ้ดีดพินมวนดีเว้ย ข้าวเป็นบาวคือสิ ผู้สาวคือสิ หลายครับอาจารย์ที่เฮา ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้แวะเวียนเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง Facebook อ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วเสียงพินโอ้ซ่อน มื้อหน้าเอาแค้นมานำเด้ออาจารย์เด้อ